หน้าหนึ่งฉบับข่าวสด มีภาพช้าง2ตัว เป็นช้างป่า ช้างในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน เป็นช้างยังเป็นลูกช้างอยู่เลยเป็นลูกช้าง2ตัว ถูกรั้วไฟฟ้าล้อมสวนติดชายป่าตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีช็อตตายคู่ไปเลยนะคะ เข้าใจว่าช้างคงจะเข้าไปกิน ผลิตผลแต่ชาวบ้านเนี่ยเอา สายไฟฟ้าวางดักเอาไว้และลูกช้าง2ตัวนี้ถูกไฟฟ้าช็อตตายทั้งคู่ ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งหาเจ้าของสวนมาดำเนินคดีกันต่อไปนะคะค่ะอันนี้ค่ะ มันก็ลำบากนะมีสวนอยู่ตรงใกล้กับช้างป่าอยู่ตรงนั้นช้างหิวไม่มีอะไรกินก็จะมากินผลหมากรากไม้ถูกไฟฟ้าช็อต นั่นแหละค่ะพอช้างตายนะก็ต้องถูกดำเนินคดีไปเจ้าของสวนที่เอาไฟฟ้ามาช็อตช้างนะจ๊ะ